Doosan D H ห้าสิบห้า รุ่น เจ็ด สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย เครื่อง Isuzu ดีเซลสี่สูบ แรงดี ปั๊มดี ทำงานเร็วใช้น้อย เทียบเท่า พี ซี หกสิบ ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้น บูมตรง แทร็กเหล็ก มีใบมีดดัน สภาพพร้อมใช้งาน เก็บงานทำสีใหม่เรียบร้อย ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 แปด ห้า แปด แปด แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ